สวัสดีค่ะพบกับ Lucky นักสร้างสุขค่ะคุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ เวลาเครียดแล้วไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย เพราะอะไรเราถึงเป็นอย่างนั้นน่ะแล้ว เพราะอะไรเราถึงไม่มีความสุขเลยเพราะอะไรเราถึงนอนไม่หลับอ่ะเฮ้ยแล้วไม่ใช่แค่นั้นเล็บเราก็เป็นขุยผมเราก็ร่วงผิวเราก็แห้งแล้วเราก็ปวดหัวเป็นไมเกรนบ่อยมากเลยสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่กำลังบ่งบอกว่าเฮ้ยคุณกำลังเครียดอยู่นะและเป็นความเครียดสะสมด้วยนะคะคุณลองสังเกตดูอะค่ะเวลาที่คุณเครียดคุณไม่สามารถที่จะแก้ไข สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้เพราะอะไรคะคุณไม่รู้ตัวว่าคุณเครียดมีนะคะบางคนเครียดแล้วไม่รู้ตัวดังนั้นหลายคนถามพี่ Lucky ว่าแล้วเวลาเครียดเราจะแก้ยังไงก่อนแก้ที่อารมณ์ก่อนเลยค่ะนะคะเพราะตราบใดที่คุณอารมณ์ยังเศร้ายังน้อยใจยังแย่อยู่คุณไม่สามารถที่จะมองโลกในแง่ดีหรือปรับใจได้อย่างแน่นอนดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือการปลดปล่อยนะคะความเครียดออกไป การรู้จักเบี่ยงเบนความสนใจ การรู้จักทำให้จิตใจสงบเนี่ยค่ะมันจะนำสู่การที่เรายอมรับในแบบที่เราเป็นได้และลุกขึ้นมาจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเนาะ หลายคนนะคะ ฟังพี่ Lucky แล้วเราบอกว่าอุ้ยทำยากเหมือนกันนะพี่ Lucky เคยคุยกับเพื่อนๆหลายคนนะคะที่เขามีความเครียดแล้วก็มีปฏิกิริยาทางร่างกายที่ค่อนข้างเยอะมากรอบเดือน ขาดหายไป หรือเล็บเป็นขุยผมร่วงผิวแห้งอะไรก็แล้วแต่พอพี่ Lucky คุยไปลึกๆนะคะพี่ Lucky พบว่าเขาไม่มีวิธีการในการที่จะเขาเรียกว่าปลดปล่อยอารมณ์เครียดที่ดีพอนะคะไม่ออกกำลังกายไม่ออกไปเจอแสงแดดไม่ออกไปอยู่กับธรรมชาติอยู่แต่ในห้องอยู่กับ อารมณ์ความรู้สึกที่แย่วนเวียนคิดแต่เรื่องเหล่านั้นแล้วก็ไม่มีทางออกเพราะอารมณ์มันปิดกั้น ความคิดที่มีเหตุมีผลนะคะดังนั้น มันก็ทำให้เขาเป็นคนที่เครียดสะสมง่ายและเกิดโรคต่างๆได้ง่ายนะคะ พี่ Lucky คิดว่ามันยังไม่สายเกินไปนะคะที่เราจะลุกขึ้นมาที่จะ สร้างความสุขให้ได้ด้วยตัวเราแล้วก็ฝึกที่จะปลดปล่อยความเครียดและความรู้สึกนั้นออกมาไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ การออกมา อยู่กับธรรมชาติเบี่ยงเบนความสนใจดูหนังฟังเพลงแล้วนะคะ หรือการที่เราจะรู้จักทำจิตใจของเราให้มันสงบผ่อนคลาย breathing exercise อยู่กับลมหายใจหรือนอนอาบดนตรีแล้วหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการ ปรับใจของเราปรับอารมณ์ของเราให้อยู่ในสภาพและความพร้อมที่จะ แก้ไขปัญหาต่อไปได้โดยปกติเวลาที่เราใช้ชีวิตทั่วไปคลื่นสมองของเรามันจะเป็นคลื่นที่ตื่นตัวดังนั้นเนี่ย สำหรับคนที่หลับยากหรือสำหรับคนที่ ว้าวุ่นเนี่ยนะคะต้องหาวิธีการในการที่จะปรับคลื่นสมองเหล่านี้ให้เป็นคลื่นที่มีความสงบและผ่อนคลายซึ่งถ้าเป็นทาง โดยสากลทั่วไปการทำสมาธินี่ก็เป็นสากลนะคะก็จะเป็นวิธีการที่จะช่วยปรับอารมณ์ความรู้สึกหรือปรับคลื่นสมองของเราให้หลับง่ายขึ้นอย่างตัว Lucky เองนะคะเวลาที่ นอนไม่หลับอย่างเช่นเป็นมีภาวะวัยทองใช่ไหมคะ <laughs> จะตื่นกลางดึกแล้วหลับยากคิดว่าหลายคนคงจะเป็นถ้าวัย50อัพขึ้นแล้วเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ Lucky บอกตัวเองก็คือว่าอย่าเครียดกับมันนะและอยู่กับลมหายใจ ถ้าจะไม่หลับก็ขอ ให้ใจเนี่ยได้อยู่ในความสงบแล้ว Lucky ก็อยู่กับลมหายใจอย่างนั้นนะคะอยู่กับลมหายใจรับรู้ความรู้สึกทั้งหมดอยู่ที่ลมหายใจแล้วก็หลับตา อยู่อย่างนั้นนะคะและอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆและเชื่อไหมคะว่าหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าการปรับคลื่นสมองของเราให้สู่คลื่นสมองที่มีความสงบและผ่อนคลายมันจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้และช่วยในเรื่องของการปลดปล่อยอารมณ์และความเครียดได้และเป็นการปรับใจของเรานะคะและเมื่อจิตใจเราดีขึ้นนะคะเราจะพบวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นค่ะนะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะและหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Lucky นักสร้างสุขด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ